HEROPHET มันอีกปะเนี่ย HEROPHET น่าจะเป็นแฝงนะเนี่ยกูว่านะ
ผมเป็นเองผมเป็นเองตาเนี้ยผมเป็นเอง ผมเป็นกับสีขาวตาเนี้ย ผมเป็นแฟตแบงค์ไอ้ขาวเป็นผู้คุมวิญญาณพูดข่าวไปก่อนได้เปล่าโทรมาแล้วป่ะเลย โอเค เอาแล้วครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผม HEROPHET โอเคทุกคนวันนี้ผมอยากโดนแบนนะผมว่าเราไปขายบทกันดีป่ะ โอเคมาจะเล่นเป็นไอ้ผู้คุมวิญญาณนะผมจะปาดต่อหน้าเลยหรือไม่ก็แอบปาดหน่อยอ่ะให้มันรู้ตัวหน่อยแล้วก็บอกว่าเราเป็นกับสีนี้สีนี้ขายบทไปเลย แต่ไม่ได้ขายบทเพื่อนนะขายบทลูกเรือ <laughs> มาดูว่ามันจะโหวตออกไหม มาแต่ก่อนอื่น เรามาซุ่มกันก่อนดีฟ่ามา ขอบคุณแอดมินนะผมที่โอนดาวให้ผมนะ มาซุ่มกันหน่อยมา ได้ตัวแล้วคอยต้องนานตัวเนี้ย ใช้กันเลยดีไหม กว่าจะเก็บดาวครบเนี่ย เอ้ยสวยเว้ยสวยเว้ย นี่เตรียมมาผู้คุมวิญญาณมาแล้ว กดไปก่อนโอเคเริ่มเกมกัน มา ชุดสวยอะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเต้นก่อน ตึงตื้อดึมตื้อดึมดึมดึมอุ้ยนี่ภาษาอะไรวะเนี่ยซิมบับเวเหรอ ก็โอเคครับผมระหว่างคอยคนนะประจนภัยในกาแล็กซี่ออกสำรวจโลกต่างๆในจักรวาล HonkaiStarRail เกมแนว Turn-Based RPG สุดแฟนตาซีที่จะพาเพื่อนๆไปบุกตะลุยในกาแล็กซี่จาก HoYoverse ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมเดียวกับ Genshin Impact เนื้อเรื่องที่เข้มข้นมีความเป็นไซไฟแฟนตาซีและเกมแนว player กึ่ง Open World แบบจัดเต็มทำให้เพื่อนๆเปิดประสบการณ์เกมแนว Turn-Based แบบใหม่มีตัวละครที่เล่นได้มากกว่า 30 ตัวละครแต่ละตัวละครก็ต่างมีบุคลิกเรื่องราวเสน่ห์ในแบบของตัวเองสามารถเล่นเกมได้ทั้งบน PC และอุปกรณ์พกพาโดยข้อมูลต่างๆจะถูกเชื่อมโยงเข้าหากันและเร็วๆนี้เกมเพิ่งประกาศว่าจะมีบริการบน PlayStation 5 ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2023 ผมนี่คอยใจจดใจจ่อเลยทุกคน
You, you, and you. All three of you are staying.
โดยตอนนี้เนื้อเรื่องหลักของเซียนจัวหลัวฟู่กำลังจะดำเนินการมาถึงตอนจบอันยิ่งใหญ่กองกำลังต่างๆสลับซับซ้อนสงครามใหญ่ใกล้ปะทุขึ้นและใน HonkaiStarRail เวอร์ชั่น 1.2 ได้มีการอัปเดตแผนที่ใหม่ถึง 2 แผนที่นะทุกคน Alchemy Commission Scale กอก Waterscape และมีตัวละคร limited 5 ดาวอย่างคาบก้าตัวนี้น่ารักนะเนี่ยหนึ่งในตัวละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกมเธอมีความสามารถที่น่ากลัวโดยใช้ดาบคาตานะและปืนกลมือในการโจมตีศัตรูโดยสร้างความเสียหายสายฟ้าให้กับศัตรูทั้งหมดและติดสถานะช็อตไฟฟ้า
Boom.
และได้มีกิจกรรมจำกัดเวลาสนุก monster กับกิจกรรม login ครบ 7 วัน จะได้รับบัตรพิเศษ Star Rail ฟรี 10 ใบ ทดลองเล่นตัวใหม่และใช้รหัสผ่านที่ขึ้นหน้าจอ เพื่อรับ 50 หยกดวงดาว ใช้ได้ตั้งแต่ 9 สิงหาถึง 29 สิงหา อยากเล่น HonkaiStarRail ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่าง แล้วออกเดินทางไปพร้อมกันนะทุกคน มาเข้าเกมมาเล่นกันเลย เหมือนจะโกงในตัวสีน้ำเงินเนี่ยแต่งตัวเท่ดี โอ้โห ลืมเอา เอ้ย ผมว่าผมเอาดาวเด่นออกอะนะ ดาวเด่นมันบั๊กหรือเปล่านะ เอาออกแล้วยังมีเลย คลิปที่แล้วไม่มีนะ หรือเปล่าวะ นั่นไง เดี๋ยวไปสิ่งล้างเราก็พูดไปเลย ผมไม่กลัวใคร เป็นกับสีแดงนะ เดี๋ยวขายบทสีน้ำเงินดีกว่า หรือเราจะปาดเป็นก้อนดี ปิดประตูซะด้วย มีเจ้าเวลาไหมมีเจ้าเวลาวะปิดประตูไม่ดีนะเพื่อน โอเค โอ้โห ส่วนใหญ่ไปเปิดไฟเว้ย ปาดไม่ได้อะดิอุ้ยเพื่อนปาดรัวๆไปแล้วนะ ใครปาดเขียวเปล่า ใครมันปาดอ่ะ เขียวหรือเปล่า โอ้โห เพื่อนแม่งเอาวะ นักล่า
เมื่อกี้มันมีฆาตกรแน่ๆหนึ่งตัวในห้องไฟอ่ะแต่ไม่รู้สีไหน มันไม่มีหมอเลยนะเลยรีบกดรายงานศพ
เขียว เจียว เจียวอีก
อะไรวะ ผมไม่รู้เรื่องหาเลยเปิดไฟด้วยเนี่ย
ไอเขียวเป็น ไอเขียวเป็น เอาเขียวไป ไอเขียวเป็น มันเป็นกับผมเองแหละ ผมก็เป็นเหมือนกัน ผมเป็นนักล่านะ ไอเขียวเป็น ผู้คุมวิญญาณ ถ้าไม่เชื่อลองโหวตผมออกก่อนดิ แล้วโหวตเขียว เอาเขียวไปก่อนดีว่าไป เดี๋ยวไม่เชื่อผมผมอุตส่าห์ช่วยนะ เอาเขียวไป ผมช่วยแล้วผมขายบทเลย ผมไม่ค่อยอยากจะเป็นตัวแฝงเท่าไหร่ เล่นไม่เป็น มันโดนตะกร้ากินมั้ง เอาเขียวไปเลย
พูด ตัด จะเล่นไง เออเกี่ยวไป
<laughs>
เกี่ยวไปก่อนเอาเกี่ยวไปก่อน
<laughs>
อะไร
ไม่ใช่เป็นสับเปลี่ยน เขียวไป ชนะว่ะอย่างเงี้ย ไอแดงโหดว่ะ ไอแดงโหด เป็นตะกร้าเปล่า ไม่ใช่ <laughs> ชนะแล้วอย่างเงี้ย มีวิญญาณนะเพื่อน เอาไง มีตะกร้าเปล่า ไม่รู้นะ ปฏิกรณ์ไปเลยผมว่า จบไป ไปวิญญาณ เพื่อนฝากด้วยนะ เดี๋ยวเราจัดการเอง จบอย่างเพื่อน มันอยู่ไหนวะ แม่ โอเคจบเกม โหดจัด โอเคครับผมตานี้นักล่ามันโหดนะผมรู้สึกว่าขายบทมันก็ มันก็มีคนเชื่อเราแต่มันก็ อีกจาอีกจาอีกจา นะ ตอนนี้มันไอ้นี่ไปเราไม่ต้องทำอะไรเลยอะ วิ่งจับวิญญาณวิ่งจับไม่ได้เลยผม เอาไว้ห้องเดิมมาวะ โอ้เดี๋ยวป้านน้องคนนี้เลยโมมี่ โอเคเป็นได้สามตาติดอะ เธอเองก็เป็นได้นะ ผู้คุมวิญญาณอะ <laughs> มา เป็นกับชมพูวะ เหมือนเคยเป็นด้วยกันหรือเปล่าวะ โอเคมีสะกดจิตมีโจ๊กนี่แหละอันตราย อันตรายอันตราย โอเคผมล็อกเอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน มีหมอนี่ว่า มีคนไปเปิดไฟยังนะ โอ้ติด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  ตอนนี้มีแฟลชแบงค์เหรอเพื่อนเราเนี่ย โอเคปิดประตู แล้วเราไปป้าคนห้องไฟได้ปะ โอเค หายตัว สวัสดีเพื่อนเราก็อยู่กันแค่นี้แหละ ปิดประตูหน่อย ไม่มีหมอจริงเหรอวะเนี่ย หรือมันชุบไปแล้ว โหวตศพไปแล้ว ใช้ได้อยู่
HEROPHET เป็นอีกปะเนี่ย HEROPHET น่าจะเป็นแฝงนะเนี่ยกูว่านะ
ผมเป็นเองผมเป็นเองตาเนี้ยผมเป็นเอง ผมเป็นกับสีขาวตาเนี้ย ผมเป็นแฟลชแบงค์ไอ้ขาวเป็นผู้คุมวิญญาณพูดข่าวไปก่อนได้เปล่า ผมขายบทเลยผมอยากให้ลูกเรือชนะเพราะว่าผมเล่นทีไรแฝงชนะทุกทีเลย ขายบทไงผมอยากให้ลูกเรือชนะ เอาข่าวไปเลยข่าวมันเป็นกับผมช่วยนะ เมื่อกี้ข่าวปาดไปสองตัวอีกตัวไม่รู้ว่าใครปาดนะผมไม่ได้ปาดเลย
เออเออเออเอาใครก็เอาใครนั่นแหละ
<laughs> HEROPHET เชื่อถือไม่ได้
ดีกว่ากันว่า
บางทีมันก็โดนฆ่าตายตั้งแต่ตอนแรกตอนที่แบบศพแรกไอสัตว์โดนปอบแดก แล้วตายที่สองแม่งได้เป็นคนดีๆแต่แม่งไม่ได้เจอศพเป็นนักสืบแต่แม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
หมดน้ำตาลเลย
ข่าวอ่ะมันเป็นกับผม โอ้ย ตกใจหมดเลยเอ้ยแต่ก็ดีนะถ้าโหวตข่าวไปแล้วข่าวมันเป็นโจ๊กอะดีแล้วดีแล้ว ผมสิ่งได้ผมไม่อะไรหรอก <laughs> เอาเรื่องว่าชมพูเอาหน่อยดิ ขอสิ่งเอาสักตัวหนึ่งไป ปาดยากนะเพื่อนตรงเนี้ย ระวังข่าวนะเพื่อน อย่าไปป้าแต่ข่าวนะสิ่งไอ้ข่าวไม่ดีนะ โกดอีกแล้วโอ้โห
เดาเองจะได้เล่นตามใหม่ว่าแพ้ช่างแม่ง ไม่จบหรอกน้ำตาลสิงเองรู้ไหมเนี่ยเองเล่นเป็นไหมมันมีผู้คุมวิญญาณกับสะกดจิต
เฮ้ย
ตาลรอสิง
เจะคนเล่นเป็นว่ะ
ถ้าจะเดามิ้น ไอ้นี่นะแบบนี้
ภารกิจเราอีกห้า ภารกิจเราอีกห้าอย่าง
มันมีภารกิจด้วยเหรอ
เพิ่มเชื้อเพลิงสี่แล้วก็ รับการไฟฟ้าที่มอเตอร์ล่างอีกหนึ่งก็เป็นห้า
มันจะขายบทเหรอวะนี่ลูกเพชรไม่น่าจะขายบท
HEROPHET ไม่น่าขายบทนะ <laughs> ไอ้มิ้นไปแล้ว ไม่เดาละจ้าน้องทัพทีมหืม ก็ไอ้ข่าวเป็นจริงเนี่ย โอ้ยผมปิดไมค์ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันพูดลำบาก อย่าเพิ่งแก้อย่าเพิ่งแก้ อย่าแก้ ถ้าแก้เสร็จเลย โอเคอย่าแก้อย่าแก้ ปาไปเลยสักตัวหนึ่งไป ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้สู้มาป้าเลย โอเคสวัสดีจ้า ตุ้ม <laughs> ต้องงั้นสิเยอะอะไรวะชมพู มาแล้วน้องโมมินี่ว่าโอ้โหสวัสดีจ้าทัพทีมสวัสดีจ้า เธอโดนสะกดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหทำไมไม่เชื่อใจเราเลย
ตอแหลให้10
ทำไมไม่เชื่อใจเราเลยทัพทีม ทัพทีมทำไมไม่เชื่อใจเราเลยอัดเพื่อนไปดีว่า <laughs> โอ้โดนสะกดเห็นไหม ก็ว่านิ่งๆอ่ะวิ่งกันใหญ่เลยเราอะ เมื่อกี้ปลายข่าวมาใช้ได้เหลือสะกดนี่เอง โอ้ถ้าเมื่อกี้ปล่อยให้วนนี่ป้านี้แพ้ไปแล้วผมเนี่ย โอเคทุกคน ใช้ได้ <laughs> ขายบทไม่มีใครเชื่อเลยว่าผมชอบขายบทผมไม่ขายเลยใช่ไหมปกติเคยเล่นนะ ก็โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันก็ถ้าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนไว้เจอกัน